สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมา unbox ของเล่นของไทเกอร์นะคะ อันนี้เพิ่งซื้อมาเลยนะ อันนี้เขาบอกว่าเป็น ของเล่นสำหรับ newborn เนาะ แต่ว่าไทเกอร์ก็ไม่ได้ newborn แล้วล่ะ แต่ว่าคิดว่าก็น่าจะเหมาะกับเขาอยู่นะคะ เป็นของเล่นแบบเห็นไหมนั่งได้ ไว้สำหรับเล่นตอนคลานได้นะคะ Baby Activity นะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาแกะกันนะคะ อันนี้เห็นดูจากด้านหลังมีหลายแบบนะ มีทั้งเป็นห่วงเป็นโทรศัพท์ เป็นลูกบอล แล้วก็เป็นเหมือนอะไรอะโมบายกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะคะ เดี๋ยวลองดูซิว่าแกะออกมาแล้วข้างในจะเป็นยังไงเนาะ เอาแล้วเนาะ นี่นะคะ หน้ากล่องจะเป็นแบบนี้ มาค่ะ มาไทเกอร์ นี่ของเล่น เดี๋ยวคุณแม่จะแกะให้ดูนะ ว่าวันนี้ไทเกอร์จะได้เล่นของเล่นอะไร หน้าตาน่าสนใจมากครับ ดึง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 เอายัง พร้อมที่จะเปิดหรือยัง พร้อมที่จะเปิดหรือยัง ของเล่นชิ้นแรกมาแล้ว แทนแทนแทนนี่ ลูกบอลข้างในมีกระดิ่งด้วย ไทเกอร์เอาไหม เอาไหมครับ เล่นไหมลูก ดีใจไหมแม่มีของเล่นมาให้ดีใจไหมครับ เล่นไหมครับ สนใจไหมครับ เอ๊ะยิ้มเฉยๆยิ้มกรุ้มกริ่มยังไม่รู้จะสนใจดีไหม เอาไหมแม่วางไว้ถ้าหนูจะเล่นหนูหยิบเอง อ๋อ จะหยิบเองจะหยิบเอง โอเค ของเล่นชิ้นต่อไป อันนี้ ของเล่นชิ้นต่อไปนะคะ เป็นอันนี้นะ เห็นไหมกล่องเดียวมีตั้ง4ชิ้นอย่างนี้มั้ง ใช่ต่ออย่างนี้ไหม เอาของออกมาก่อนนะคะ ไทเกอร์ครับ นอกจากอันนั้นแล้วเรายังจะมีอันนี้อีกด้วยนะ เดี๋ยวนะแม่ดูซิอันนี้ ต่อไปสีแดง ใช่ต่ออย่างนี้ไหมครับคุณพ่อ ใช่แหละเนาะ สีแดง สีม่วง สีเหลือง ตามด้วยสีเขียว
ใส่ฐานมันก่อนสิใส่แกนมันเนี่ย
แล้วก็สี ส้มเหรอ ไม่ใช่
ใส่แกนข้างใน
อ๋อ คุณแม่ทำผิดเอาใหม่ ใส่อย่างนี้ อะไรก็เอาใหม่ สีแดง เอาไทเกอร์กำลังเล่นอันนี้ด้วย
ด้วยต้องหมุนด้วย
เดี๋ยวเอาใหม่นะ
มันมีเกลียวอยู่
เดี๋ยวนะ อ๋อ อย่างนี้ โอเค นี่ นะคะไทเกอร์เล่นนั้นไปก่อนแม่รีวิวอันนี้ก่อนนะ สีแดง มีสีม่วงใช่ไหม สีเหลือง สีเขียว แล้วก็สีส้ม โอเค อันนี้อีกหนึ่งชิ้นไทเกอร์นี้แม่ประกอบสำเร็จแล้ว อันนี้เอาไหม เล่นไหมครับ นี่มีหน้ายิ้มด้วย เล่นไหมครับ แม่วางไว้ตรงนี้นะ โอเคครับ
โอ้จับเล่นเองแล้วเหรอ
โอ้เล่น โอ้เนี่ยชอบเล่นอันนี้
เล่นแบบรถเครื่องดนตรีเลยนะใช่จังหวะนะ
นี่ อันต่อไปนะคะที่มาจากในกล่องเนาะมีอีก2อัน อันนี้เอาโทรศัพท์ก่อนละกัน นี่เขาใส่เป็น bubble มา โทรศัพท์ อันนี้เขาใส่ถ่านหรือยังคะคุณพ่อ มันมีเสียงไหมคะ
ไหน แกะ
อันนี้มันจะมีเสียงไหมเอ่ย เดี๋ยวนะ ไม่แน่ใจว่าใส่ถ่านมาหรือยัง
ดูตรงไหน
เนี่ยเขาบอกว่า for easy press button
เขาให้แกะก่อน
จะมีเสียงนะคะ อันนี้ แต่ว่า
นี่เขาบอกให้ไขออกมาก่อน
โอ้ อันนี้ต้องไขใช่ไหม เขาไม่มีถ่านให้เราใช่ไหมอะไทเกอร์นี่ลูก ว้า ไม่มีถ่านเราเลยไม่ได้ฟังเสียงอันนี้เลย
แกะออกมาก่อน
อ๋อ ต้องไขใช่ไหมคะ
เขาบอกให้ไขควง
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรารีวิวอันนี้ก่อน เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราค่อย มาดูทีหลังได้ อ่ะ เดี๋ยวอันนี้ก่อนนะ อันนี้อะไรเนี่ย เป็นเล่นยังไงคะเนี่ย อ๋อ มันเล่นก็คือ ให้เราเขย่าใช่ไหมอันนี้ให้เขย่า อันนี้ก็เขย่าลูก อ่ะ อ้าว วางอันนี้เลย <laughs> ของเล่นอันนี้มาวางอันนี้เลย เอาอันไหน เล่นอันไหน อ่ะไหนลองเล่นอันนี้ให้ ลองเล่นอันนี้ให้ คุณผู้ชมดูซิ อันนี้เล่นยังไง อ่ะลองจับดู อ๋อ เล่นยังไงครับ โอ้ อย่างนี้เหรอ อ๋อ
อ๋อ
โห อ๋อ
นี
อ๋อ เล่นอย่างนี้
่
เล่นอย่างนี้ ครับ อ๋อ เล่นอย่างนี้เหรอครับ ส่วนอันนี้ ส่วนโทรศัพท์อันนี้คุณแม่ มันไม่น่าจะยากนะ มันต้องเปิดปุ่มไหนก่อนหรือเปล่านะ
ไข่ออกก่อนนะ
โอ้เหรอคะ ว้า อันนี้เลยไม่รู้เลยว่า แต่ปกติมันน่าจะกดได้เลยนะคะ ไม่เป็นไร อ่ะ ไทเกอร์ เดี๋ยวโทรศัพท์เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีนึงว่ามันจะเป็นเสียงอะไรนะคะ เพราะว่าอันนี้มันกดไม่ได้ มันน่าจะต้อง ไปหาถ่านหรือยังไงสักอย่างก่อนนะ อ่ะ เราเล่น3อย่างนี้ก่อน นี่ ไทเกอร์ อันนี้อันที่1 เย้ อันที่2 อันนี้เมื่อกี้ที่แม่ต่อ อันนี้อันที่2 ไทเกอร์เอาไหมอันนี้ อันนี้เล่นเป็นหรือยัง อันนี้อาจจะแบบ อาจจะยากไปสำหรับเด็ก อ่ะไหนหนูลองถือสิ อ่ะหนูลองถือแล้วหนูใส่ อ่ะหนูลองถือแล้วหนูใส่ อ่ะใส่เข้าไป ใส่เข้าไปในนี้ ใส่เข้าไปในนี้ครับ <laughs> ไม่ใช่ ใส่เข้าไปดีๆ
นี่ก็จับมือแล้วลอง
ลองดูลองดูลองดู
ทำตัวอย่าง
แม่ทำให้ดูแล้วหนูทำตาม
ตัวเองก็วางก่อนเนี่ยวาง
วาง
ให้เขาเอื้อมมาจับสองมือก็เอื้อมมา
จับสองมือจับสองมือจับสองมือแล้วใส่ตรงนี้ จับสองมืออย่างนี้จับสองมือเอื้อมมาได้ไหม
พาเขามาใกล้
ขยับเข้ามา ใส่ อ้าวโอ้
ชอบเขย่า
เอา <laughs> อ๋อหนูเอาออกได้ใช่ไหมอ๋อหนูเอาออกได้โอเค โอเคเอา
เขานึกว่าเขย่าเหมือนกันมั้ง
เอาละ อันนี้ไม่ใช่อันนี้เวลาเล่นมันไม่ใช่เขย่านะลูก อันนี้เล่นหนูใส่เข้าไปสิหนูใส่เข้าไปสิครับ
เขาไม่รู้
ใส่ไม่เป็นมาแม่สอน จับจับมือทำจับมือทำ ทำให้ดูแม่ทำให้ดูนี่ทำให้ดูจับอย่างนี้นะ จับทำให้ดู
ไม่ได้ดูเลย
แล้วทำเอง
ก็จับมือเขาใส่แล้วก็จับมือเขาเอาออกไง
ทำเอง ทำ โอเค
เอาจับมือเขาออกเถอะ
ล่ะจับมือเอาออก จับมือออกครับลองดูนะ1 2 3โอเค
ลองเผื่อเขา
ไม่เป็นไรอันนี้เดี๋ยวค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
จะลอง
ค่อยๆเล่นโอ้อาจจะ
เราจะจิ้มปาก ชอบนั่นน่ะ
อันนี้นี่ เขาบอกว่ามันเป็นอะไรนะ stage 1ก็คือสำหรับ0ปีเอ้ยไม่ใช่0เดือนขึ้นไป0เดือนขึ้นไปแต่0เดือนยังไม่น่าจะเหมาะกับของเล่นชิ้นนี้
นี่
แต่ที่เหมาะสำหรับ
สองชิ้นแรก
ไทเกอร์ตอนนี้อายุ8จะ8เดือนแล้วใกล้จะ8เดือนแล้วน่าจะเหมาะกับ2ชิ้นนี้โอ้ยิ้มเลยยิ้มหวานเลย น่าจะเหมาะกับ2ชิ้นนี้มากกว่า นี่ของที่มีเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอันนี้มีเสียงไหมลูก น้ำลายเยิ้มปะเนี่ย <laughs> น้ำลายเยิ้มปะครับ ถอดหมวกหน่อย ให้เห็นหน้าชัดๆหน่อย ถอดหมวกหน่อย <laughs> ผมฟู โอเคเห็นหน้าชัดแล้วเห็นหน้าชัดแล้ว ครับอ้าว ดีโอ้หยิบเองเล่นเองหยิบเองหยิบถึงไหม นี่ลูกบอลอยู่ตรงนี้หยิบได้ไหมล่ะเอื้อมไปหยิบฝั่งนู้นได้ไหมครับอ๋อ เอื้อมไปเอื้อมไป เอื้อมไปเร็ว เอื้อมไม่ถึงเอื้อมไม่ถึง เดี๋ยวแม่ขยับมาใกล้นิดนึงแม่ขยับมาใกล้นิดนึงเอื้อมถึงยังหนูเอื้อมถึงยังหนูเอื้อมถึงยัง เอื้อมถึงแล้วเอามาเอามาถือมาครับโอ้ถือมาครับ
นี่เขาจะเขย่าอันนี้
อืม อืม ครับโอ้สนุกครับโอเคค่ะและนี่ก็เป็นของเล่นนะคะที่อยู่ในกล่องนี้นะมีทั้งหมด4อย่างด้วยกันนี่4อย่าง แล้วก็ของที่อยู่ในมือไทเกอร์1อย่างนะคะสำหรับ นี่4อย่างนี้เนาะ นะอ๋ออันนี้ก็จะเล่นอ๋อ อันนี้ก็จะเล่นอ๋อจะเล่นหมดเลยโอ้ นี่ทั้งหมด4อย่างนะคะวันนี้ถือว่าคุ้มนะ อันนี้มีขายตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะคะอันนี้ดีมากดีมากนะคะ ราคาเต็ม 995 บาทแต่ว่าเราซื้อได้ในราคาลดราคา 20% นะคะลดไปเกือบ200 บาทเนี่ย เนาะซื้อที่เนี่ยอะไรนะ siamtakashimaya iconsiam มีขาย
ลดกี่เปอร์เซ็นต์นะ
ลด 20% ลดไป
อ๋อ
199 ช่วงนี้เขาแบบมีเหมือนโปรโมชั่นลดราคาสินค้าเด็ก ถือว่าโอเคนะคุ้มมากเลยเพราะว่าเราได้ของเล่นถึง4อย่างเนี่ยนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกโทรศัพท์ไม่รู้เป็นไร เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวไปหาวิธีก่อนแล้วเดี๋ยวจะมา กดให้ดูว่าโทรศัพท์มันเป็นไงนะจ๊ะโอเคครับอ่ะเล่นไปเลย